สอนรับของฟรี limited ซึ่งจะเป็นของฟรีชิ้นนี้เลยแจก 5,000 ชิ้น ก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มรับฟังกันเลย ก่อนแรกเลยให้ทุกคนเข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะและให้ทุกคนรอแป๊บนึงพอทุกคนเนี่ยโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนกดคำว่า play ตรงนี้นะทุกคน และให้ทุกคนทำการเดินตามเรามาได้เลยนะทุกคน มันตรงนี้นะทุกคน มันจะอยู่ด้านหลังน้ำพุนะนี่เลยให้ทุกคนหาคำที่มันขึ้นว่า new free UGC นะทุกคนและให้ทุกคนทำการเข้าไปได้เลยนะทุกคน และให้ทุกคนรอสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนจนกว่ามันจะแบบยังไง เข้าวงสีขาวนะทุกคน พอทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยจะเห็นคนอยู่มากมายนะทุกคน ซึ่งเราจะบอกวิธีการได้ของฟรีชิ้นนี้นะทุกคนให้ทุกคนทำการมาดูตรงด้านขวาของทุกคนนะ ซึ่งเราจะบอกว่าวิธีการได้ของฟรีชิ้นนี้คือ ทุกคนจะต้องทำ quest ให้ครบมา3วันนะทุกคน ซึ่งวันแรกเลยเนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องเข้าไปในวงสีม่วงแล้วก็ทำการเล่นมินิเกมคือการวิ่งนะทุกคนให้ได้คะแนน 25,000 คะแนนนะทุกคน ซึ่งเราจะบอกว่าทุกคนเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยอยู่ในเซิร์ฟที่แบบว่ามีคนนะทุกคน ทุกคนเนี่ยต้องรอต่อคิวนะทุกคน ซึ่งเราจะบอกว่าการที่เรารอต่อคิวเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนะทุกคน ซึ่งเราแนะนำนะให้ทุกคนเนี่ยทำการไปสร้างเซิร์ฟส่วนตัวนะทุกคน ซึ่งอันนี้เราก็ได้สร้างเซิร์ฟส่วนตัวนะทุกคน ซึ่งพอทุกคนเนี่ยสร้างเซิร์ฟส่วนตัวเนี่ยให้ทุกคนทำการเข้าไปในวงสีม่วงแล้วก็รอนะทุกคน รอแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะ บอกวิธีการเล่นนะทุกคน ซึ่งวิธีการเล่นนั่นก็คือทำการวิ่งไปนะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องหลบสิ่งกีดขวางด้วยนะทุกคน ซึ่งอันนี้เราจะสร้างการรอการวิ่งนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยอยากหลบไปขวาเนี่ยให้ทุกคนทำการเลื่อนหน้าจอแบบนี้นะทุกคน ส่วนถ้าทุกคนเนี่ยอยากหลบไปซ้ายเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยทำการเลื่อนไปแบบนี้นะทุกคน ส่วนถ้าทุกคนเนี่ยอยากกระโดดเนี่ยให้ทุกคนทำการเลื่อนหน้าจอแบบนี้นะทุกคน โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็ได้สองวิธีการเล่นไปเสร็จแล้วแต่เราจะมาดูวิธีไม่สิแต่เราจะมาอธิบายไอเทมต่างๆนะทุกคน ซึ่งอันนี้ในทุกคนนี่เองมันจะเป็นไอเทมแบบนี้นะทุกคน ซึ่งมันจะมีทั้งสีฟ้า สีเขียว สีแดงนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายสีฟ้าก่อนนะทุกคน สีฟ้าคือ โล่นะทุกคน เวลาแบบว่าเราไปชนสิ่งของอะไรเนี่ย มันจะแบบยังไง มันจะไม่ กระทบต่อหัวใจของเรานะทุกคน ซึ่งเราลืมบอกไปเลยนะว่า ทุกคนมีแค่หัวใจแค่3ดวงเท่านั้นนะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ย บอกว่า ทุกคนเนี่ยหมดหัวใจทั้งหมด3ดวงเลยเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็ต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนี้นะทุกคน ซึ่งถ้าบอกว่าไปกระทบสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งนะทุกคนหัวใจเราเนี่ยก็จะลดลงนะทุกคน ซึ่งเราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเก็บโล่ไว้นะทุกคน ส่วนไอเทมที่บอกว่ามันเป็นสีแดงเนี่ยคือทุกคนอาจจะวิ่งไวขึ้นนะทุกคน ส่วนสีเขียวที่มันเป็นรูปบวกเนี่ยคือมันจะเพิ่มหัวใจของเรานะทุกคน ซึ่งเราขอแนะนำเลยนะว่าสำหรับใครที่แบบว่าโทรศัพท์แบบไม่ได้แรงขนาดนั้นแบบโทรศัพท์เก่าแล้วหรือโทรศัพท์เนี่ยค้างบ่อยมากเลยนะทุกคน เราไม่ค่อยอยากให้แนะนำโทรศัพท์ด้วยแบบว่าแบบยังไงสเปคไม่ค่อยแรงแบบเครื่องแบบค้างตลอดเนี่ยเราไม่แนะนำเลยนะว่าอย่ามาทำของฟรีชิ้นเนี้ยทุกคนเพราะว่าทุกคนเห็นสภาพไหมเมื่อกี้อะโอ้โหของเราคือแบบค้างมากเลยทุกคน ซึ่งเราขอแนะนำทุกคนให้หาโทรศัพท์ที่แบบว่าสเปคแรงๆหรือ iPad ที่แบบว่าแรงๆคอมแรงๆอะไรอย่างเนี้ยมันจะเล่นง่ายนะทุกคน ซึ่งอันนี้เราไม่รู้นะว่า มันเกี่ยวกับเน็ตหรือเปล่า หรือถ้ามันไม่ใช่นะ มันก็น่าจะเกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยทุกคน แต่เราว่ามันน่าจะเกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยทุกคน เห็นไหมมันค้างแบบนี้เลยนะทุกคน ขนาดเน็ตของเราเนี่ยขึ้น5ขีดนะ โอ้โห แบบนี้เลยสภาพ โอ้โห แบบ คือแบบ โอ้ยกว่าจะถึงเนี่ยกี่โมง เนี่ย โอ้ยกว่าจะทำได้เนี่ยกี่โมงฮะ ซึ่งอันนี้เราก็มี iPad อยู่นะทุกคน ซึ่งอันนี้เราไปรวมมาเล่นนะทุกคน iPad ของแม่เรานะทุกคนรู้สึกว่ามันไม่ค้างเลยนะทุกคน มันไม่แบบไม่ค้างอะทุกคน ซึ่งเราแนะนำเลยนะว่าใครมี iPad ที่แบบว่า แรงๆหรือคอมแรงๆเนี่ยขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเล่นเลยนะทุกคน เพราะว่าถ้าทุกคนแบบมาเล่นกับโทรศัพท์ที่แบบว่าไม่ค่อยแรงเครื่องเก่าหรือแบบค้างบ่อยเนี่ย โอ้โห เราไม่แนะนำเลยนะทุกคน เนี่ยค้างแบบนี้เลย โอ้ย โอ้ยทุกคน นี่เลยนะทุกคน คือมันแบบค้างมากมากเลยทุกคน ซึ่งอันนี้ก็ทำคะแนนได้สูงสุดแค่ 4,914 เองนะทุกคน โอเค ซึ่งส่วนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวอีก2 quest เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำนะทุกคน พรุ่งนี้นะเดี๋ยวเราจะทำ quest ที่2นะทุกคน ก่อนที่จะไปสำหรับใครที่แบบว่า ไม่เข้าใจตรงไหนหรือไม่เข้าใจแบบยังไงที่เราพูดนะทุกคน ทุกคนก็สามารถถามเราได้เลยนะสำหรับใครที่แบบว่าไม่เข้าใจที่เราพูดเนี่ยคือทุกคนสามารถเปิดซับได้นะทุกคนกดตรง CC นะทุกคน โอเค ก็เสร็จก็ต้องขอลาไปก่อนติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย